แต่พอมันเกินกว่าเป้าหมายมีโอกาสพวกเขาก็ไม่ทิ้งโอกาสนั้นฮะแล้วก็พยายามทำให้มันดีที่สุดและสุดท้ายก็สามารถจบอันดับสองได้จริงๆผู้บริหารเองก็ไม่ได้ทิ้งโอกาสนั้นทั้งที่รู้ว่าหากคว้าโอกาสนั้นแล้วทำเต็มที่ไปแล้วอาจจะต้องมีโจทย์ใหญ่ในปีหน้าที่จะต้องเจอก็คือการลงทุนที่สูงมากๆนี่คือหนึ่งในทีมภูธรนะที่สร้างเซอร์ไพรส์แล้วก็สามารถก้าวขึ้นไปอยู่ในศึกฟุตบอลไทยลีกหนึ่งถ้าพูดกันจริงๆแล้วเนี่ยยังไม่เคยมีทีมจังหวัดทีมที่เป็นทีมจังหวัดแท้ๆภายในจังหวัดอยุธยาได้เล่นอยู่ในไทยลีกหนึ่งเลยก็น่าจะสร้างความสุขนะฮะให้กับแฟนบอลชาวพระนครศรีอยุธยาสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ JohnStory ครับทุกเรื่องราวมีเรื่องเล่านะครับวันนี้ก็มีเรื่องเล่าสนุกๆในวงการฟุตบอลไทยมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งครับมีบทสรุปนะครับสองทีมที่เป็นแชมป์แล้วก็เป็นรองแชมป์ในศึกฟุตบอลเมืองไทยลีกหรือว่าศึกฟุตบอลไทยลีกสองฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ซึ่งสองทีมนี้เนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์โดยอัตโนมัตินะครับในการเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกหนึ่งนั่นก็คือแชมป์ชลบุรี เอฟซี ครับชลบุรีเนี่ยพวกเขาเคยแบบเป็นแชมป์ไทยลีกหนึ่งมาก่อนหนึ่งสมัยในปี สองพันเจ็ด แล้วก็ตกชั้นมาหนึ่งฤดูกาลแต่อีกทีมนึงเนี่ยประวัติศาสตร์ของพวกเขาไม่เคยได้เล่นในศึกฟุตบอลลีกสูงสุดหรือว่าไทยลีกหนึ่งเลยนะครับนั่นก็คืออยุธยายูไนเต็ดครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวของอยุธยายูไนเต็ดเนี่ยแหละฮะให้ทุกท่านได้ฟังกันว่าเริ่มต้นอะไรยังไงแล้วก็ความรู้สึกออของอยุธยานะครับจริงๆอยุธยาก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับฟุตบอลไทยเมื่อประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้วหมายถึงว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับลีกสูงสุดนะแล้วก็ตอนนี้พวกเขามีทีมที่เป็นทีมอยุธยาจริงๆนะครับเลื่อนได้เลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปฟังก็อยากให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องจอนด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับถ้าจะเล่าเรื่องของอยุธยาก็ต้องย้อนกลับไปขอเล่าตั้งแต่ประมาณสักปี สองพันแปด ถึง สองพันเก้า นะครับในยุคที่ฟุตบอลไทยเนี่ยก็ยังเป็นทีมองค์กรยังเป็นทีมมหาวิทยาลัยยังเป็นทีมของหน่วยงานภาครัฐอยู่นะครับแล้วก็เป็นทีมที่มีหน่วยงานรัฐวิสาหกิจยังทำทีมแล้วก็มีธนาคารที่ยังทำทีมในช่วงเวลา สองพันแปด ถึง สองพันเก้า เนี่ยทีมที่ได้เป็นแชมป์ในศึกฟุตบอลไทยลีกในสมัยนั้นก็คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับหรือว่า พี อี เอ นั่นเองโดยมีช่วงหนึ่งเนี่ยที่สโมสรการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่า พี อี เอ มีการไปเล่นอยู่ที่จังหวัดอยุธยานะครับเป็นสนามแข่งขันอยู่ที่จังหวัดอยุธยาโดยช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยทีมที่ได้เป็นแชมป์เนี่ยส่วนใหญ่เลยเนี่ยก็จะเป็นทีมองค์กรนะฮะ สองพันเจ็ด เนี่ยเป็นทีมจังหวัดคือชลบุรี สองพันหก เนี่ยก็คือทีมอย่างมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับที่ปัจจุบันนะแปรผันมาเป็นทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็มีธนาคารกรุงไทยเป็นแชมป์ บี ซี เทโรศาสนะนะครับเป็นแชมป์นะฮะพนักงานยาสูบก็เป็นแชมป์ธนาคารกรุงเทพนะครับก็เคยเป็นแชมป์ธนาคารกสิกรไทยก็เคยเป็นทีมมหาอำนาจในศึกฟุตบอลไทยลีกมาก่อนเนี่ยแหละฮะตอนนั้นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคถือว่าเป็นทีมใหญ่ทีม big name เลยนะครับของศึกฟุตบอลไทยลีกนะฮะแล้วก็ไปเล่นอยู่ที่อยุธยานักเตะชื่อดังฮะมากมายเลยที่เคยอยู่กับสโมสรการไฟฟ้านะครับธีราทรบุญมาทัน รณชัยรังสิโย รังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคนะครับแล้วก็มีอภิภูสุนทรพนาเวศเอ่ยอะไรเอ่ยแต่ว่าในช่วงเวลาที่มีความสุขกำลังชาวอยุธยาเนี่ยกำลังมีทีมฟุตบอลทีมใหญ่นะครับในศึกลีกสูงสุดของประเทศไทยนะครับโลดแล่นอยู่ปี สองพันเก้า ครับเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในฟุตบอลมวลรวมของประเทศไทยมีการพัฒนาของลีกก้าวไปสู่ความเป็นมืออาชีพมากขึ้นมีการกำหนดจาก เอ เอฟ ซี หรือว่าสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียนะครับมี Club Licensing ให้แต่ละทีมเนี่ยมีพื้นฐานการสร้างสโมสรที่เป็นไปในทางเดียวกันต้องจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลแล้วก็สโมสรที่อยู่ภายใต้เป็นภาครัฐหรือว่าเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจเนี่ยก็ต้องจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลเพราะฉะนั้นสโมสรที่เป็นราชการแท้ๆอย่างทหารบกก็ต้องไปจดทะเบียนเป็นบริษัทอาร์มี่ยูไนเต็ดนะครับราชนาวีตำรวจสโมสรธนาคารต่างๆสโมสรที่เป็นองค์กรอย่างเช่นมหาวิทยาลัยเอ่ยอะไรเอ่ยก็ต้องมีการจดทะเบียนบางสโมสรบางองค์กรหรือว่าบางหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานรัฐวิสาหกิจบางส่วนก็ไม่สามารถที่จะไปต่อได้ด้วยนโยบายต่างๆของทางด้านองค์กรแล้วก็บาง ทีม ที่เกิดและเติบโตอยู่ในช่วงยุคก่อนปี สองพันเก้า ก็ตัดสินใจที่จะปล่อยตัดสินใจที่จะขายทีมตัดสินใจที่จะยกสิทธิ์การทำทีมให้กับผู้บริหารคนใหม่เอกชนคนใหม่ที่เข้ามานะครับอย่างเช่นธนาคารกรุงไทยก็จะไปเป็นบางกอกก๊าซสโมสรบางกอกก๊าซที่ปัจจุบันเป็น บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับอย่างตำรวจนะฮะสโมสรตำรวจมีอยู่ช่วงหนึ่งก็เป็นอินซีเพื่อนตำรวจแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นโปลิสเทโร เอฟ ซี มันมันก็จะสวิตช์กันไปสวิตช์กันมาเปลี่ยนผ่านเปลี่ยนผันกันไปเปลี่ยนผันกันมาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่าสโมสร พี เอ เนี่ยการไฟฟ้าเนี่ยที่เคยได้แชมป์ไทยลีกเมื่อปี สองพันแปด เนี่ยแล้วก็เคยอยู่กับอยุธยาก็มีการเปลี่ยนแปลงครับมีการเปลี่ยนแปลงด้วยการที่ทางด้านของคุณเนวินชิดชอบนะฮะประมาณปี สองพันเก้า สองพันสิบ ประมาณเนี้ยคุณเนวินชิดชอบก็มาเทคโอเวอร์การไฟฟ้านะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อสโมสรเป็นบุรีรัมย์ พี เอ พี เอ ก็คือการไฟฟ้าเนี่ยนะฮะในช่วงแรกคือบุรีรัมย์ พี เอ แล้วก็ย้ายไปเล่นที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงสภาพแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในปัจจุบันนะครับซึ่งในช่วงเวลาเดียวกันนั้นเนี่ยทางด้านของแฟนบอลอยุธยาชาวอยุธยาที่เคยเชียร์การไฟฟ้าก็มีข่าวหูค่อนข้างที่จะรุนแรงฮะเป็นการโกรธสโมสรเป็นการโกรธผู้บริหารที่ตัดสินใจขายทีมตัดสินใจปล่อยให้ เอ่อเอกชนเจ้าใหม่ ตอนนี้ก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจำกัดนะ เข้ามาเทคโอเวอร์นะครับ ก็มีการนำเสื้อสโมสรที่เป็นไฟฟ้า เมื่อก่อนเขาเรียกไฟฟ้าอยุธยานะฮะ สโมสรไฟฟ้าอยุธยาเนี่ยเป็นฉายานะครับ ไม่ไม่ใช่ชื่อจริงๆนะ สมัยก่อนเป็นไฟฟ้าอยุธยา เอาเสื้อไฟฟ้าอยุธยาเนี่ยสีม่วง คาดหน้าอกฟิลิปส์นะฮะผมยังจำได้อยู่เลยเป็นเสื้อที่สวยมากนะครับ เอามาเผาฮะแฟนบอลเป็นร้อยคนครับก็มีการเอาเสื้อมาเผาเพื่อที่จะสร้าง symbolic หรือว่าแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ว่าไม่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ ซึ่งไม่ใช่แค่เพียงไฟฟ้าอยุธยานะ ในช่วงเวลาเดียวกันมันเกิดการเปลี่ยนแปลงของหลายต่อหลายสโมสรในการเปลี่ยนสนาม เปลี่ยนจังหวัดนะครับ เปลี่ยนจังหวัดแข่งขัน เปลี่ยนสนามแข่งขันจนแฟนบอลเองก็โมโหพอสมควรในหลายต่อหลายทีม นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับแฟนบอลการไฟฟ้าอยุธยาในสมัยนั้น และส่วนใหญ่ก็ต้องยอมรับว่าก็ไม่ได้ตามไปเชียร์ทางด้านของบุรีรัมย์นะครับ ก็จะพยายามหาทีมที่อยู่ในจังหวัดเชียร์ทีมที่อยู่ในจังหวัดนะฮะ ก็อยู่ในไทยลีก สาม หรือว่าลีกภูมิภาคในปัจจุบันเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งเมื่อก่อนก็คือศึกฟุตบอลดิวิชั่นสอง มีช่วงหนึ่งก็เป็นไทยลีก สี่ นั่นเองนะฮะ และมีทีมหนึ่งครับ เป็นทีมที่มีฐานอยู่ในจังหวัดอยุธยา ชื่อทีมสโมสรฟุตบอลเทศบาลเมืองเสนาครับ โดยสโมสรแห่งนี้เนี่ยก็เข้าแข่งขันตั้งแต่ประมาณสักปี ห้าสิบ ก็คือประมาณปี สองพันเจ็ด สองพันแปด ประมาณนี้นะฮะ ก็มีการลงแข่งขันในศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคอนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ส่งแข่งขันในศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานขอนะครับ ในปี สองพันสิบสี่ นะฮะ แล้วก็ไปถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ และปี สองพันสิบห้า ก็ยังแข่งขันจนกระทั่งนะฮะ ในถ้วยขอในปี สองพันสิบห้า เนี่ยตอนนั้นถ้วยขอเนี่ยเป็นถ้วยที่ถ้วยกอเนี่ยก็คือการชิงระหว่างแชมป์ เอฟ เอ คัพกับแชมป์ไทยลีกเนาะ ส่วนถ้วยขอเนี่ยจะคล้ายๆเซมิโปรลีกในปัจจุบันนะ เป็นการคัดทีมจากนอกลีกเข้ามาอยู่ในดิวิชั่นสอง ซึ่งในปี สองพันสิบห้า นะครับ ทางด้านของสโมสรฟุตบอลเทศบาลเมืองเสนาเนี่ยก็ได้ผ่านนะครับเข้าไปสู่ศึกฟุตบอลดิวิชั่นสอง ในฤดูกาลต่อมาก็คือฤดูกาล สองพันสิบหก นะฮะ ผ่านจากการแข่งขันในถ้วยขอเนี่ยแหละครับ และในฤดูกาล สองพันสิบหก นะครับ ก็มีการจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงชื่อสโมสร นั่นคือจุดเริ่มต้นของอยุธยายูไนเต็ดครับ ในปี สองพันสิบหก เปลี่ยนแปลงชื่อเป็นสโมสรอยุธยายูไนเต็ดนะครับ แล้วก็ตั้งจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลภายใต้ชื่อบริษัทอยุธยายูไนเต็ดนะครับ แล้วก็เล่นดิวิชั่นสอง หลังจากนั้นก็เล่นดิวิชั่นสอง เรื่อยๆ ภายใต้ชื่อของอยุธยายูไนเต็ดนะครับ แล้วก็มีการรวมกับสโมสรอีกสโมสรหนึ่งที่อยู่ในอยุธยาเหมือนกัน นั่นก็คืออยุธยาวอริเออร์นะครับ มารวมทีมกันเลยครับ เพราะว่าอยุธยาวอริเออร์เนี่ยตอนที่ได้เลื่อนชั้นมาเล่นไทยลีกสามเนี่ยก็ต้องคืนสิทธิ์นะฮะ คือสิทธิ์ของเขาเนี่ยเป็นจังหวัดพิจิตรก็มีการคืนสิทธิ์กันไปคืนสิทธิ์กันมาเนี่ยนะฮะ สุดท้ายอยุธยาสองทีมก็มารวมกัน พอมารวมกันเป็นอยุธยายูไนเต็ดที่มีเขาเรียกว่ามีปึกแผ่นมากขึ้น มีมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับ ประธานสโมสรก็มีการ รวมกันนะครับจับมือกันโดยคุณนิรันดร์วณิชวรพงศ์แล้วก็ทางด้านของพี่อีทนะครับอดิศักดิ์พันธ์เจริญวรกุลประธานอดีตประธานสโมสรของอยุธยาวอริเออร์ก็รวมกันครับแล้วก็สร้างทีมอยุธยายูไนเต็ดเปลี่ยนจากสนามที่เคยใช้ที่อำเภอเสนานะครับมาเป็นสนามกีฬากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในตัวเมืองอยุธยาเลยทีนี้ก็เริ่มมีการสร้างทีมอย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้นมีแฟนบอลอย่างจริงๆจังเป็นแฟนบอลอยุธยามากขึ้นซึ่งหลังจากที่ใช้ชื่ออยุธยายูไนเต็ดนะครับลงสนามแข่งขันในศึกฟุตบอลไทยลีกสามหรือว่าศึกฟุตบอลดิวิชั่นสองเดิมมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก เนี่ยจนปี สองพันสิบแปด นะครับพวกเขาได้สิทธิ์ในการเลื่อนชั้นสู่ศึกฟุตบอลไทยลีกสองนะครับในฐานะอันดับที่สามของดิวิชั่นสองนะครับแล้วก็ได้เลื่อนชั้นมาเล่นในศึกฟุตบอลไทยลีกสองเนี่ยในปี สองพันสิบเก้า หรือว่าพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับก็เมื่อประมาณสักหกปีที่แล้วแล้วก็โลดแล่นอยู่ในศึกฟุตบอลไทยลีกสองมาระดับหนึ่งเลยนะฮะโดยช่วงแรกๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยพวกเขาเนี่ยมีตอนนั้นมีพี่ใหม่นะครับสันติชัยเผือกเป็นเฮดโค้ชนะฮะถ้าจำกันได้เนี่ยมียูบยองซูที่เป็นกองหน้าของทีมยิงเยอะๆนะปีปีนั้นน่ะเขายิงไปยี่สิบประตูจนกระทั่งได้ย้ายมาอยู่ไทยลีกหนึ่งกับชลบุรีนะครับสำหรับกองหน้าชาวเกาหลีใต้นะครับโดยช่วงเวลานั้นเนี่ยตอนที่อยู่กับทางด้านของพี่ใหม่สันติชัยเผือกเนี่ยก็มีการยืมตัวนักเตะนะครับจากทางด้านเมืองทองมาหลายต่อหลายคนแล้วก็ฤดูกาลต่อมาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง เนี่ยโค้ชเนี่ยก็เป็นทางด้านของพี่เจตเจษฎาจิตสวัสดิ์นะครับแล้วก็มีการยืมนักเตะเมืองทองนะครับมาเล่นอยู่กับสโมสรอยุธยาเยอะเลยทีเดียวนะไม่ว่าจะเป็นโสพลวิทย์ธีรพัฒน์เหราหบุตรนะครับสรัญยูพางวันเอาชื่อดังๆแล้วกันนะฮะสรายุทธอยู่สืบเชื้อนะครับแล้วก็มีทางด้านของนนทวัฒน์กลิ่นจำปาศรีวุฒิศักดิ์ศรีชัยทรงวุฒิไข้ควรปนวัฒน์โชติจิรชัยธรนะครับที่ตัวเล็กๆนะฮะตอนนั้นเนี่ยยืมตัวจากเมืองทองนะสิบกว่าคนเลยทีเดียวนะครับในการที่จะมาสร้างทีมอยุธยาก็คือพูดง่ายๆคือให้เมืองทองเข้ามาช่วยทำทีมนั่นแหละแล้วก็ต่อมาก็มีการให้ทางด้านของ แบงค็อก ยูไนเต็ด แล้วก็มีการให้ แบงค็อก ยูไนเต็ด นะฮะเข้ามาช่วยทำทีมตอนแรกเนี่ยผมเคยคุยกับทางด้านของคุณอีทนะครับที่เป็นประธานสโมสรแกก็บอกว่าแกก็ทำมาเรื่อยๆเนี่ยแหละฮะแล้วก็อยู่ในศึกฟุตบอลไทยลีกสองมาเรื่อยๆแล้วก็ให้เมืองทองมาช่วยนะครับแล้วก็ต่อมาก็ให้ บี ยู มาช่วยเอานักเตะของ บี ยู เข้ามาอยู่บ้างอะไรบ้างแต่ว่าพอทำไปทำมาทำไปทำมาปีนี้เนี่ยดันผลงานดีครับแล้วก็มีโอกาสมีโอกาสที่จะ ได้เลื่อนชั้นแกก็เลยเต็มที่คือแกไม่ปิดกั้นโอกาสในการที่จะสโมสรตัวเองจะได้เลื่อนชั้นคือทำเต็มที่ฮะแล้วก็โอเคเลื่อนมันอาจจะต้องใช้เงินเยอะใช้อะไรเยอะแต่ว่าก็เดี๋ยวเรื่องของเงินเรื่องของเม็ดเงินในการหาสปอนเซอร์ในฤดูกาลหน้าก็ค่อยว่ากันในฤดูกาลหน้าแต่ว่าฤดูกาลนี้เนี่ยพอมันมีโอกาสก็ทำเต็มที่โดยฤดูกาลนี้ฮะหลังจากอยู่ในศึกฟุตบอลไทยลีกสองมาเรื่อยๆนะครับฤดูกาลนี้เนี่ยฟอร์มการเล่นโดดเด่นนะครับสำหรับอยุธยายูไนเต็ดนะครับสามสิบสองเกมพวกเขาเก็บไปได้หกสิบคะแนนนะครับชนะสิบเจ็ดเสมอเก้าแพ้หกนะฮะก็ติด top หกอยู่ตลอดอันดับสามบ้างอันดับสองบ้างและตอนท้ายๆเนี่ยก็สามารถที่จะพลิกแซงทางด้านของแพร่ยูไนเต็ดนะครับที่อยู่อันดับหนึ่งมานานพอสมควรเลยสำหรับแพร่นะครับแล้วก็ตกลงไปจนอยุธยาเนี่ยจบอันดับสองได้โดยพวกเขาเนี่ยมีทางด้านของไคเก้นะครับเป็นดาวซันโวของลีกด้วยนะฮะของอยุธยายูไนเต็ดยิงไปยี่สิบเอ็ดประตูนะครับแล้วนอกจากทางด้านของไคเก้เนี่ยก็มีอังเดลุยส์นะครับยิงไปอีกสิบเอ็ดประตูนี่คือสองคนนะครับของอยุธยาที่ยิงเยอะที่สุดแล้วก็เป็นรองดาวซันโวของทีมสองคนนี้ยิงรวมกันก็สามสิบสองประตูนะครับแล้วก็นักเตะคนสำคัญรายอื่นๆนะก็มีทั้งธีรัตน์มีภูวดลภูวดลนี่เป็นนักเตะผู้รักษาประตูนะครับที่ติดทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกินยี่สิบสามปีไปแล้วนะครับแล้วก็มีเวลลิงตันนี่ก็เป็นกองหลังตัวเก่าชาวบราซิลนะครับแล้วก็มี นักเตะอย่างไคเก้อย่างที่ผมบอกไปนะครับมีอังเดหลุยนะครับมีชูคิดวรรณประเภามีนักเตะที่เคยเล่นอยู่ในศึกฟุตบอลไทยลีกหนึ่งนะหลายคนอนุวัฒน์น้อยชื่นพันธ์นี่เคยอยู่กับแบงค็อกนะครับแล้วก็กองกลางตัวหลักเนี่ยก็คือณัฐพลวรสุดนี่เคยอยู่กับนครปฐมยูไนเต็ดแล้วก็เคยไปอยู่กับ บี จี ด้วยนะแล้วก็มีณัชชาพรหมสมบูรณ์เนเนธรแก้วเจริญชูคิดวรรณประเภานะครับอันนี้ยืมตัวมาจากทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนักเตะจากทรูแบงค็อกยูไนเต็ดมีอีกหลายคนนะมีมีทางด้านของภูมิชนกภัคพลนารากรพัสกรเบี้ยวทุ่งน้อยนะครับมีสรายุทธอยู่สืบเชื้อนี่ก็อยู่ตั้งแต่ในยุคตั้งแต่ช่วงของเมืองทองด้วยนะครับก็อยู่กับทีมมายาวนาน จนมาถึงปัจจุบันซึ่งนักเตะทั้งหมดทั้งมวลนี้นะฮะส่วนใหญ่เป็นนักเตะชาวไทยที่อายุยังน้อยอยู่เลยนะครับสำหรับอยุธยายูไนเต็ดแต่ว่าก็สามารถที่จะช่วยกันนะครับอายุก็ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองอะไรประมาณนี้นะครับมีทีกวินจันศรีด้วยทีกวินนี่ก่อนที่จะมาอยู่กับอยุธยายูไนเต็ดนี่เขาก็ติดทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกินสิบเก้าปีนะก็เป็นยุคเป็นกัปตันทีมด้วยเป็นยุคเดียวกับชนภัทรบัวพันธ์เอ่ยวาริชชูทองนะครับเป็นนักเตะในรุ่นราวคราวเดียวกันแล้วก็มีคณะคำยกด้วยนะเป็นพวกนี้เป็นเป็นรุ่นราวคราวเดียวกันโดยทีกวินเนี่ยก็มาอยู่กับอยุธยาแล้วก็ช่วยให้อยุธยาเนี่ยสามารถที่จะเลื่อนชั้นได้นี่เป็น list นักเตะที่มีอยู่นะครับที่เห็นอยู่ในปัจจุบันเป็นภาพรวมก็คือส่วนใหญ่อะพูดง่ายๆคือทีมอยุธยาเนี่ยเริ่มต้นในปีนี้ก็เหมือนจากปีก่อนๆก็คือพวกเขาเนี่ยไม่ได้มีความคาดหวังสูงขนาดนั้นนะครับอาจจะมองเพียงแค่เรื่องของเป็นพื้นที่ให้กับนักเตะเยาวชนนักเตะดาวรุ่งของสโมสรใหญ่ๆที่ไปเป็น partner อย่างเช่นเมืองทองยูไนเต็ด อย่างเช่น ทรูแบงค็อก ยูไนเต็ด นะครับที่ส่งนักเตะมาชุบเลี้ยงชุบตัวนะครับมาเป็นเปิดโอกาสให้นักเตะเหล่านี้เนี่ยได้มีเกมนะครับแต่ปีนี้มีผลงานที่ดีมันเกินกว่าเป้าหมายเป้าหมายผมว่าอาจจะ รอดพ้นจากการตกชั้นภายใต้งบประมาณที่มีแต่พอมันเกินกว่าเป้าหมายมีโอกาสพวกเขาก็ไม่ทิ้งโอกาสนั้นฮะแล้วก็พยายามทำให้มันดีที่สุดและสุดท้ายก็สามารถจบอันดับสองได้จริงๆโดยที่ผู้บริหารเองก็ไม่ได้ทิ้งโอกาสนั้นทั้งที่รู้ว่าหากคว้าโอกาสนั้นแล้วทำเต็มที่ไปแล้วอาจจะต้องมีโจทย์ใหญ่ในปีหน้าที่จะต้องเจอก็คือการลงทุนที่สูงมากๆภายใต้การแข่งขันที่สูงขึ้นอย่างศึกฟุตบอลไทยลีกหนึ่งแต่ว่าการที่จะได้นำสโมสรจากจังหวัดอยุธยาซึ่งถ้าพูดกันจริงๆแล้วเนี่ยยังไม่เคยมีทีมจังหวัดทีมที่เป็นทีมจังหวัดแท้ๆภายในจังหวัดอยุธยาได้เล่นอยู่ในไทยลีกหนึ่งเลยก็น่าจะสร้างความสุขนะฮะให้กับแฟนบอลชาวพระนครศรีอยุธยาแล้วก็อาจจะมีเรื่องของบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมของแฟนบอลนะครับอยุธยาให้เราได้เห็นในฤดูกาลหน้านี่คือหนึ่งในทีมภูธรนะที่สร้างเซอร์ไพรส์แล้วก็สามารถก้าวขึ้นไปอยู่ในศึกฟุตบอลไทยลีกหนึ่งแล้วก็พวกเขาฮะผมไม่แน่ใจนะว่ามีแฟนบอลที่อยู่อยุธยายูไนเต็ดตอนนี้เนี่ยมีแฟนบอลท่านไหนที่โหหลงเหลือมาจากการเคยเป็นแฟนบอลการไฟฟ้าในยุคสมัยที่อยู่กับอยุธยาหรือเปล่าปีหน้าฮะซีซั่นหน้าพวกเขาจะได้เจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับที่เป็นฐานทีมเนี่ยก็จะเป็นการไฟฟ้ามาก่อนที่เคยเป็นบุรีรัมย์ พี เอ สนุกแน่ครับนี่คือเรื่องราวที่มันเหมือนกับเอ่อเป็นเป็นเรื่องเล่าและกันของฟุตบอลฟุตบอลไทยจริงๆมันก็เรื่องของการเปลี่ยนผ่านของสโมสรต่างๆนะครับมันก็เกิดขึ้นทั่วโลกนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกันในวงการฟุตบอลไทยและวันนี้อยุธยายูไนเต็ดก็จะได้ขึ้นไปอยู่ในไทยลีกหนึ่งจะได้ไปเจอกับทีมใหญ่ๆแล้วก็หนึ่งทีมที่แฟนบอลจับจ้องก็คือการเจอกันของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับสโมสรอยุธยายูไนเต็ดนี่นะอ่ะนี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันในวันนี้นะครับยังไงก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องจอนด้วยนะครับจะพยายามนำเรื่องราวสนุกๆในวงการฟุตบอลไทยมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังอีกนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ